เดี๋ยวค่อยว่ากัน วางเลยเดี๋ยวตังค์
ผู้โดยสารใช้สิทธิสวัสดิการกี่ท่านครับสองท่านเลยไหม
คนเดียว
คนเดียวชื่ออะไรครับที่คุณเจษฎาหรือเปล่า
ครับผม
โอเคอีกท่านนึงจ่ายเป็นเงินสดเนาะ
ครับ
ต้องใส่ไปจะผิดไหมไม่ผิดครับเขาไปเช็คก่อนว่า เฮีย กูโดนด่า เห็นมีเห็นอยู่เนาะ สรุปเฮียสวย หนึ่งสี่สอง หวังดีเป็นไง
ไม่ได้มาด้วยไม่เป็นไรหรอก อันนี้ฉันซื้อตั๋วเอ้ยไม่ใช่
ไปไหม ไปห้องน้ำก่อนป่ะ
ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟดอนเมืองนะฮะ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนเวลาเล็กน้อย กับขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าหนึ่งอยู่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ที่จะออกจากสถานีดอนเมืองครับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้ มีตั๋วโดยสารและรีบไปขึ้นขบวนรถในชานชาลา ที่หกได้เลยครับ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ ออกจากสถานีดอนเมืองนะครับเมื่อออกจากสถานีดอนเมืองแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีรังสิต อยุธยาลพบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
อยู่สถานีรถไฟดอนเมืองนะจ๊ะนะจ๊ะ กำลังชิเมือบ้าน เสียงหัวเราะจากอันสตอมมาแล้วครับ
ธานี will be the next outbound train to arrive at platform six platform six ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งสี่หนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
เออนี่กูมักภาษาสีของสายสีแดง
ปลายทางสถานีอุบลราชธานี มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารในชานชาลาที่ หก ค่ะ โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งสี่หนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารในชานชาลาที่ หก ค่ะ Attention please dear passenger. Attention please dear passenger. The rapid train number one four one. The rapid train number one four one
เจตำรวจ รถไฟสิกลับมาส่งมึงตอนชั่วโมง เจ็ด
service to อุบลราชธานี
จัก
อ๋อแสดงเลย
The next outbound train to arrive at platform six
เออเจะเขาพี่ครับเอาผมเลย ครับมีมาสี่เจ็ด
บ่มี ดอก
platform six หนึ่ง
ขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่งครับรับส่ง
รับส่งผู้โดยสารจาก
เจ๊ได้เสียง
ผู้โดยสาร
สถานี
อ้อยนะเจ๊นะ
จาก
กรุงเทพอภิวัฒน์
อภิวัฒน์วอดำ
ปลายทางสถานีอุบลราชธานี
มันเป็นวอดำบางคนก็ใช้วอแดงแต่ว่าวอแดงย่านดำก็มี
มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
แล้วแต่แล้วแต่คนใช้
รอการโดยสารในชานชาลาที่
เจแดงกับดำอะไรดีกว่าเจ
หกค่ะ โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็ว
เท่ากันแหละ แต่ดำมันอาจจะมั่นคงทางราชการกว่า
เอาว่าแดงเอาไปใส่เห็นยังไง
ขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่ง
วอแดงก็พวกคนทำงานกู้ภัย
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
พวกรปภ
ปลายทางสถานีอุบลราชธานีนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
อะไรพวกเนี้ย <coughs> ห้าทุ่มยี่สิบ นะครับ
รอการโดยสารในชานชาลาที่หก
กรุงเทพ ดอนเมือง
ค่ะ
ไปอุบลราชธา นี
Attention please dear passenger. Attention please dear passenger.
ขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่ง
The rapid train number one four one. The rapid train number one four one service to อุบลราชธานี will be the next outbound train to arrive at platform six platform six.
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็ว
อันนี้เปิดเอาได้หนึ่งว่า
ขบวนที่ หนึ่งสี่หนึ่ง รับส่ง Service to อุบลราชธานี
เอกสถานีห้องดีว่าเจ็ด ไอ้ สถานีที่อันนี้เขาไปลง
will be the next outbound train to arrive
สถานียังไง
สถานีบุรีรัมย์
at platform six platform six
รถไฟจะมาทางขวามือนะฮะ
เนี่ยคือไม่ได้ยินเสียงล่างสักคำมาจุดจุดค่อยๆว่าเด็ก
อย่าฟ้าเข้ามาจะมากาซิมาดอก
ใส่ว่ากูว่ากูเห็นไก่อยู่นะกูยังไม่เห็นตารถ
เขาเป่านกหวีดส่งสัญญาณแล้วไง ไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้
ได้ยินอยู่แต่ว่า ปกติกูเป็นคนเห็นไก่อยู่นี่ กูเห็นไฟหน้ารถวะ
เดี๋ยวก็เห็น
เจอตู้ซิดดี้เออขั้นที่สิบสองนี่คือห้องอยู่ไทยขบวนนี้ต้นขบวนนี้เจ็ด
อยู่ท้ายขบวนเลย ต้นขบวนมันก็ไอ้ตู้ที่หนึ่ง
เดินไม่จากขบวนเจ็ดทำมันจะว่า ประมาณ
สิบสองสิบสามตู้นี่แหละ น่าจะสิบสองวันนี้น่าจะสิบสองว่ะ
แสดง แสดงว่าอยู่ตู้กับสุดท้ายแล้วผัด
ตู้เดียวกันกับพหลแหละ
มีอย่างอยู่ในตู้นั้น
ก็มีที่ที่เรานั่งแล้วข้างหลังก็เป็นที่ทำงานของพหลพนักงานห้ามล้อ
งั้นหามลองสิโดดลงไปหามเลยนะ
การโดยสารในชานชาลาที่ หก ค่ะ
นั่นมีเสียงสายสีแดง
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็ว
นี่ว่ามันถล่ม เอ้ยมันถล่มแล้วมันแบบ
ขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่ง
สมมติตอนรถเขากำลังจอดรถเขามาทับกันเนี่ย
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
รถไฟมาแล้วครับ
ขบวนรถไฟไปยัง สถานีอุบลราชธานี
มีอารมณ์ป่ะ
กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่
แต่อยากรู้ไหมว่ากับใครอะ
หก กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Ubon Ratchathani
แอทเทอร์มินิตป่ะวะ
is arriving at platform
ไอ้ก็มันแอทเทอร์มินิตป่ะ
six. Please stand clear of the platform edge.
มาแล้ว มาแล้วชั่วพวกกูเห็นแล้ว มีอารมณ์วะ
มีอารมณ์กับรถไฟว่ะ
ความร้าย โอ้เจ๊ครับ
มาแล้วครับ อันสตอม
เห็นไหมเอ๊ะ
โอ้โหโหโหโอ้โอ้ อันสตอม มาแล้วมาแล้ว
Please hold the handrail. Thank you.
โหดังดีอ่ะมันเร่งเครื่อง
ของขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่งอยู่ที่ต่อสีลมจากขบวนครับ และสำหรับท่านที่ครับที่ประสงค์ครับ
เรือล้มว่ะ
เราควรอย่าขึ้นบนขบวนรถที่เข้าใกล้ขบวนรถครับ ถ้าทางได้รับอันตรายจากขบวนรถครับ
<laughs> คน
เจ๊กูยังไม่ไปขับลงมา
รอรถหยุดก่อนนะครับ อันตรายนะครับ รถจอดนานอยู่นะครับ
เจ๊กูขับได้เจ๊ลองบ่
ตะแบงเอ้ยตะแบงไม่ใช่ตะแบงครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีดอนเมืองครับที่นี่สถานีดอนเมือง
มันอาจจะอยู่ขั้นสไลด์นี่วะ
ขบวนรถที่จอดเทียบชาน
ขั้นสุดท้ายดิ
มาเชิญเลย
ชาลา
ไปจะปะ
ไป
ที่หกเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่ง
เดี๋ยวเอากระเป๋าขึ้นก่อน มาเอากระเป๋ามา
เดี๋ยวไปได้แล้วไป
อยู่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าไว้ในตัวนี้ครับ
สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
สองเลขที่ อ่า
ปลายทางสถานี
เนี่ยเอากระเป๋าไว้ในตัวผมเลยครับ
อุบลราชธานี
เป๋า ผมต้องเก็บไว้แยกเหรอ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถของครับ
เจ็ด
อยู่หัวหัวเลยสิบเจ็ดอยู่ตรงนู้นเลย
ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่ง
อันเนี้ยเนี่ย ตรงนั้นเขาเป็นคนหัวหัวเนี่ย
จะออกจากสถานี
อันนี้
ดอนเมืองเวลาประมาณ
สิบสอง
ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีครับ
อันนี้สิบสองคันที่เก้า สอง มาตามเลขที่นั่งเนี่ย
รันเอามาเลยรันเอาขึ้นเลย
อ่ะขึ้นอ่ะข้ามมาอ่ะข้ามมานี่ตรงนี้
โอเคครับโอเคเออไว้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 
โอเค อ่าเลี้ยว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  เอา
นั่งอันนั้นนั่งที่เท่าไหร่
นั่งที่ไอ้สิบสองไอ้กันนั่งที่เก้าเก้าเก้าเดี๋ยวไปนี่
เก้าเออ
เดี๋ยวไปตรงเลย เดี๋ยวไปตรงเลย
นั่งนี่ริมหน้าต่างเลย
เดี๋ยวรถออกคุณด่าให้
นั่งนี้ริมหน้าหน้าต่างเลย
เบิร์ด
อ่านี่
ฝั่งไหนครับ
อันนั้นเลยครับผม
นี่เหรอ โอ้สบายตรงนี้
ข้างในข้างในนี่
อ่านี่เหรอ
อ่านั่งตามเลยที่อ่ะอันนี้กระเป๋านะ
นี่ครับ โอเคเอาไว้ใต้นี้ได้ไหมได้จะได้มั้ง
เรียบร้อย
อืม
เจ เอส บี
Yes sir
See you again on next tomorrow.
สถานีรถไฟรังสิต รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกโอ้ยดูเสียง ตอนนี้เราผ่านสถานีห้วยแถลงเอ้ยห้วยแถลงมาแล้ว เดี๋ยวก็จะเข้าสถานีลำปลายมาศ เป็นสถานีต่อไป ตอนนี้ตีห้ากว่าๆเกือบหกโมงเช้าแล้ว หนองกระทิง หนองกระทิง
ปวดสมบูรณ์หอดหมูย่อเนี่ย เจ็บ
ฮะ
โซ่แบบปวดสมบูรณ์แบบหอดหมูย่อให้มาใส่หมดเลย
อีเหี้ย
นี่แหละผมยกเขาอยู่ตัวกินมาแล้ว
ตอนนี้นั่งรออีกสักพักใหญ่ๆนะครับ อุ้ย
นั่งยังไง
นั่งทาจักข้าวโดนๆเลย
ใคร
กำลังสิเข้าสถานีบุรีรัมย์ กินข้าวเบิดไปกล่องหนึ่งขึ้น
กินข้าวบนกล้องนึง กล้องนึงพอกินข้าวบนกล้องนึงแม่
มีอารมณ์ว่ะ
กับใครครับ
กินข้าวหมดไปกล่องหนึ่ง
จะทำอะไรมันครับ
มา
จะข้าวจ๋ากันเลย
ครับตอนนี้ก็มาถึงสถานีบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานีรถไฟบุรีรัมย์กำลังจะถึงในอีกไม่ช้าครับ
มึงบอกไปกันได้เขามึงละ
ไป
ขวามา
ซ้ายครับ <laughs>
ขวา นะ อะไรมาเนี่ย
ไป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  ว้าย
ร้องไห้ โดดขามากเออ
โอเคครับมีรถตุ๊กๆไหมแถวนี้ ไป
ข้างในเอ่ยครับ
ข้างหน้า ไป
เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้
thank you หลายๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ
อะโตโอ
มันเข่ากล้องกู
อามาอะโตโอ
ผ่านยางต่ำตึ้ง มึงจะไปหารถ
ไปทางไหนเนี่ย ไปไหนไปไหนต่อ
ไปบขสบุรีรัมย์ครับ
ไปไหมล่ะ
ไปตุ๊กตุ๊ก
ไปไปรถยนต์ก็ได้ราคาเท่ากัน ราคาเดียวกัน
สี่สิบบาท
หกสิบบาท
แฮ่
เออไป
ตุ๊กตุ๊กนี่สี่สิบ
โอ้ลูกนี้สี่สิบนี่นี่มาทางนี้
เอาตุ๊ก
นี่มาทางนี้ วิ่งไปเดินไป
ต่อจริงต่อ
หกสิบบาทเด้อ
สี่สิบ
มาดิแม่จะช่วยหิวไหม
หกก็หกเอา
เออเดี๋ยวมา มา
เฮ้ยเนาะ ไปบขสบุรีรัมย์
จะเอารถไฟไหนอ่ะ
ไปนางรอง
เออเดี๋ยวคนขับรถไปไป
ครับ เอามันออกมาพ้นสถานีแล้วมึงสูบยาเลย
ระวังบันไดบันได
เออเพื่อนกูจัดการกูนะ เดี๋ยวกูจัดการชีวิตตัวเองได้เพื่อน เชี่ยคุยหมาพ่อมึงหลบนี้ไง
เฮ้ยเชี่ย ไอสัตว์เด้อ
เจ๊จะไป
อ่ะ ไปรถรถ
อุ้ยหาแป๊บนึงผมแก้เสียงกัน โอ้ย อดมากจากกรุงเทพผมได้นี่ เอาอันก็พับอะไรไปนี่ นะ
เอาใส่ทางหลังนี่
อาใช่ผมนะครับ